ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเดินทางนะครับผมตีสามครึ่งครับผม ไปเตะบอลกับโค้ชนายแล้วก็พี่ติ๊บนะครับผมต้องออกเดินทางแต่ตอนกลางคืนเนาะเพราะรถจะได้ไม่ติดนะครับรองเท้าคู่ใจ
ว้าว
เดี๋ยวไปถึงที่สนามเดี๋ยวถ่ายดูนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงที่พักกันแล้วครับผมผมมาก่อนวันแข่งหนึ่งวันเนาะเพราะว่ามาเตรียมตัวก่อน ถ้ามาวันแข่งทีเดียวเดี๋ยวมันง่วงนอนมันไม่ไหวขับรถด้วย แต่ผมไม่สนใจเรื่องเตะบอลแล้วปล่อยมันก่อน เอาเรื่องนี้ก่อนเช้าเตียงคลอดลูกมาไว้ในห้องผมเนี่ย เอามาไว้ทำไมเนี่ยผมไม่ได้ท้องซะหน่อย เอามาไว้ทำไมใครใครรู้บอกเลยนะครับ ว่าเอามาไว้ในห้องทำไมผมไม่รู้เลยจริงๆครับ รายการ
กันแรกกัน ใส่เบอร์ห้านะครับผมเจ็บเจ็บ
ใส่เลย
โอ้ย
สวยสวยได้ยินแล้ว
ด้วยค่ะ
ยัด สวย ลงได้ลงเลย เล่นอย่างนี้ในหลังสามเลยนะ
ไปยิงเลย ข้างบนไม่ได้
บอล บอลตัดมากเกินไปพี่ ตัดแล้วเสียออกขวาออกซ้ายง่ายกว่า
เอาใหม่เอาใหม่ตัดเดี๋ยว แบ็คเดี๋ยว
ไม่ถ้าไม่ถ้าไม่เอาจริงถ้าเข้าไม่สุดอ่ะมันไม่ได้เว้ยเพราะว่าตัวนี้เขาไวมากเห็นปะ
เดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นใจเย็น
ไม่ตัดขวาเขายิงถูกปะล่ะ
ไอ้เจมส์หยอเจมส์อยู่ฝั่งนี้อยู่พี่ลงมาฝั่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ไม่คนคนครับ โอเคป่ะ โอเคน้ำมาน้ำเย็นมาน้ำเย็นมา
ไม่ต้องไป
น้ำร้อนน้ำร้อน ขอบคุณมากขอบคุณมากดีครับสุดยอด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 ไม่เจอสนาม
ครับผม
วันนี้มาเอาเหงื่อมาเอาเหงื่อมา warm มา warm ทีม
เล่นไม่ออกเลย
ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้ว บอลเขาเร็วบอลเขาเร็วบอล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 เรา
บอลบอลเขาเป็น
ไม่
แล้วไหนไหนแบงค์ไอ้แบงค์บอกไอ้แบงค์หรือดิ๊กบอก
ฟิตทุกคนเลยอ่ะ
ใช่ไม่สนามนี้มันถูกไม่เป็นไรเลยมันมันมันไม่ได้ออกกำลังกายใช่
เรียนเชิญลงสนามเลยนะครับเรียนเชิญลงสนามเลยสนามหนึ่งนะครับสนามสองนะครับสนามสองเป็นช้างหิน เอฟ ซี นะครับพบกับหมูอ้วน เอฟ ซี นะครับผม เต็มตัวเลยครับเต็มตัวเลย
ไอ้เจม เจมลงเล่นเล่นหลังนะ
ได้นะครับผม พ่อไก่ครับพ่อไก่เชิญเข้าสนามครับพ่อไก่ครับ
มาถ่ายแบบไม่ได้บีบอะไรเลย ไม่ได้บอกเลยว่าถ่ายอะไรยังไงก็ ใช่
โค้ชนายมันเตะอยู่อะไรช้างใหญ่เลยใช่ไหม อันนี้เขาส่งชื่ออะไรโค้ชนายเลย
ไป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  ไปไป
ร้อยเข้าหน้าอีกแล้ว
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้เสื้อกลับด้านพี่เสื้อกลับด้าน เนี่ยเดี๋ยวเข้าแท็ก ได้ได้ได้ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเอาครับหนึ่งสองสามทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
ส่งที่อยู่พี่มาดิเดี๋ยวพี่ส่งของมิกว่าจะให้พี่ส่ง เออส่งที่อยู่
ย้อมที่มวยอย่าไปกินหมดให้ ได้ได้โอเคถ่ายพี่ก่อนถ่ายพี่ถ่ายไม่ต้องไกลไม่ต้องไกลโอเคยัง ไม่ต้องยังไม่ต้องติดเขา โอเควันนี้ครับผมได้เจอ พ่อน้องมิกพี่ไม้นะเดี๋ยวผมเอากางเกงมาฝากให้นี่กางเกงมวยเพราะว่าเขาเขาทำคลิปถึงผมโค้ชนายอยากต่อยมวยนี่ผมเอากางเกงมาฝากเลยนี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่นี่มอบไปให้เลยนึกว่านึกว่าวันนึกว่าจะมาวันนี้แต่ไม่มาก็เดี๋ยวเกิดมาเกิดมานะต่อไปเดี๋ยวเอานมให้เดี๋ยวมีนมให้เลยนี่เอาไปใส่ได้โอเคขอบคุณครับ
ได้ เรียบร้อยมิกแรงกิน โอ้โหมิก พอกลับมาให้แล้วนะโค้ชนายให้ เอฟ ซี โค้ชนายไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวพอกลับมาให้นะครับ